จานสังกะสี
อืม จานสังกะสี
แตะไหนอะ
แต่บ่ไหลแต่บุบไหล
เขาใช้หมูบึบเหรอ
อืม
แล้วมันบาดได้นะ
บาดไหลเพราะว่ามันจะกลม
ถ้าสังกะสีมันเป็นจังเนี่ย แล้วมันเป็นหลังคา มันเป็นจังเนี่ย
ว่าแม่นสังกะสีอันนั้นสังกะสี
แล้วก็ แล้ว
มันบ่แม่นสังกะสีมุงหลังกาเรือน
แล้วก็เดินไปมันก็งำตีนก็
เจ็บ
แล้วเจ็บ
เป็นแผล
เป็นแผลเขาเอิ้นว่าสังกะสีบาดเท้า
เออ
บาดตีน
อืม ถือต้อง มีเหตุผล
หลาเคยโดนนะ
ละ ตาหล้าบ่เคยโดน แต่ว่าเจื้อเคยโดน
โดนตอนที่ยังไม่ให้เกิดนะ
เออ ถ้า
เจือเป็นชื่อเรา
ซุ เป็นซิเดะ เป็นซิเดะ บาดทะยัก
อะไรอะคือตะหังเลย
เป็นเชื้อโรค เป็นหานแผล แผลจะเป็นหนอง ต้องไปหาหมอ
ที่เราพาจะไปหาหมอ ก็พยาบาลเอ็ดแผลให้เจียงก็ถ้าพิงก็ตรวจฟัน
เออ เออ แม่น
จังเจนละถ้าพิงถึงบ่อยากตรวจฟันนะ
อืม แล้วเมื่อวานนี่ถามก็ ไปอินตาแมวซิเดะนี่ โดนเลยเข็มหนึ่ง ไปหาหมอเลย
บ่ บ่ บ่บ่เหมือนกัน
เออ โดนไปแล้วหนึ่งเข็ม โดนเต็มๆเลย
ก็
เจ็บยะ
เราหมดกัดน่ะ มันอีเจ็บจะหัง
อืม ปะร้อยหน้าร้อยตา ตอมดกัด แล้วก่อนที่จะออกจากเรือนนะโอ้โหหน้าเสียจ๋อยหน้าจ๋อยเลยย่านมาเท่นี้
แต่ยังบ่อยากถือสีอะ
อ๋อบ่อยากถือตี ใคร ใครจะตีทับทิมนี่ถาทับทิมมาไปหาหมออะ
อืม
ฮะ
ไม่อยากอุด
เออ เสร็จแน่
เรือเลย
เออ แสดงว่าจอกันตีไหมนะถามว่าไปจะโดนลุมตีไหมนะย่านจัดเลยมึงไงเนี่ย
อีหลอกอีห้องหายอยู่แล้ว
อืม
น้ำตาอีไหลออกมาแล้ว
เออเอานอถ้าอินบ่ระวังนะตะแมวน่ะ ไปขวนเอานะก็ต้องไปหาหมอบอกก้นโดนขวนจะต้องไปหาหมอ คือทับทิมเมืองว้าเนี่ย
ถ้าทิมโดนแมวไปแล้วครั้งหนึ่งขวนตรงนี้ชื่อว่าอีเถอะเถิงก็หมาอีอีเถอะอีปางอ่ะ ไอปางอ่ะมันขวนขามันสองขามันก็แมวมาขวนน่ะอีก
อืม อืม ก็เลยต้อง
อย่าไปหามันขวนเหือ
อย่าให้มันขวนเฮือ
ต่อไปมันอีเป็นบาโรคบาปอืมคราวนี้อย่าไปถือมัน
ฉีด ฉีด
หัว
เออ
ฉีดตรงนี้ก็ฉีดตรงนี้ก็ฉีดตรงนี้
เออ อืม
เข็มแมวครั้งแรกอ่ะโหเป็นสิบวันน่ะสาวต้องไปเลย
เออ
ไปนั่งรอทับจิ้มเกาะแม่มุกอย่าเบิ่งเนี่ย
จับมาอุ้มนะ
แถวกิโลเมตรได้เขานะ
อย่าอุ้มตะแมวนะ
แล้ว มาบ่แล้ว เจือมาบ่แล้ว
หยิบมันหยิบมันไปวางกับพุงจะปีได้แต่ว่าห้ามอุ้ม
แถวเขานะ เราก็บอกจี้จี้จี้กินทำไม
เข้าใจอะเข้าใจอะหยิบมันไปวางตรงนี้ตรงนั้นได้แต่ว่าห้ามอุ้มเข้าใจอะ
ถ้า
ต่อไปนี้นะ
ถ้าเอาผัดเต็มมาหุ้มแขนมันก็หุ้มขามัน
เมื่อไหร่
ก็บ่ได้
บ่ได้
เมื่อไหร่
ทำไม
มันสกปรก
ก็หุ้มคอก็หุ้มหู
มันจะกินข้าวไหนที่ละโตยทับทิมนั่นแหละต้องระวัง อย่าไปอิงกับตาแมวเฮือเข้าใจยายนะ อันที่บอกอันนี้เข้าใจยะ
เข้าใจ
ดีมากบอกห่างหาฟัง เปอร์เซ็นต์ถ้าดื้อก็จะต้องไปโดนจิ้มยา เจ็บอีก เข็ดยาเบิงทาเนี่ย เข็ดหรือบ่เข็ด
กูอยากฉีดยา
เออ
แต่ฉีดยามันดีกว่าเพราะว่าอีอยากกินขนมด้วย
อืม เออ <laughs> จะได้กินขนมเมื่อวานนี่ได้ขนมมาถุงเบ้อเร่อเลย ถุงเหนือด้วย ใครซื้อ
ซื้อไอติมมาด้วย หมดละ
เออกาจังไปหาหมอไม่ได้นะ
อืม
ไปกินดีๆ
มันเด็ก
จะไปจังนี้.